ดอนสมบูรณ์แล้วครับ วันนี้มาคนเดียว รอบใหญ่เลยนะฮะไปโนนสุวรรณนะครับ ตรงนี้เป็นโค้ง โรงเรียนบ้านดอนสมบูรณ์ โอเคครับ ไปกันต่อ หนทางอีกยาวไกล Let's go การบริหารส่วนตำบลโนนกระจาน เนินโนนสุวรรณ หมดแล้ว ลงเขาแล้วทีนี้ เล่นเอา ซะหอบเลย <laughs> ไปกันต่อ ทางเข้าวัดไผ่งาม บ้านอะไรโคกกระเบื้อง บ้านวัดไผ่งามหรือเปล่า ไม่รู้บ้านอะไร เข้าเขตโนนสุวรรณแล้วนะครับ ถึงโนนสุวรรณแล้วครับตอนนี้ เพิ่งผ่านปตทมานะครับนี่กำลังจะเข้าตัวเมืองโนนสุวรรณ นี่นะครับ ห้างทอง อันนี้ก็เป็นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนสุวรรณนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ราชการ เป็นโรงพักเป็นอำเภอ โนนสุวรรณนะครับ ไปกันต่อครับข้างหน้าก็มุ่งหน้าไป ถนนสายสองสี่แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอหนองกี่กลับบ้านเรานะครับ เซเว่นโนนสุวรรณนะครับ สองจิตสองใจอยู่นะครับว่าจะแวะหรือไม่แวะ นะ แต่พอดีน้ำเราก็ยังเหลืออยู่น่าจะ ไม่แวะก็น่าจะถึงบ้านเรานะครับไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ครับก็เราไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าก็เป็นวัดโค้งวัดเสร็จแล้วออกจากโนนสุวรรณก็จะไป ตำบลโกกแก้วแล้วนะครับ บรรยากาศ โนนสุวรรณแล้ว ไปกันต่อครับพี่น้องโนนสุวรรณโนนสุวรรณ โอ้โอ่งหลายสีเลย นะ จะถึงแยก แยกหัวถนนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟก่อน จะต้องเปิดไฟ ให้มันปลอดภัยนะครับ นี่นะไฟเราก็ติดแล้วนะครับ โอเคข้างหน้าก็เป็นแยกหัวถนนนะครับแยกไฟแดงหัวถนน เดี๋ยวจะเข้าถนนสายสองสี่แล้วเราก็ เปิดไฟให้มันเรียบร้อยนะครับไฟหน้าก็ เปิดเลยนะครับ ให้มันกระพริบ อ่า นี่นะกระพริบแบบนี้โอเค ไปกันต่อถนนสายสองสี่ เลี้ยวซ้ายกลับบ้านเรา โอเคครับเมื่อกี้เราก็จอดเปิดไฟนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เราจะ ไปถนนสายสองสี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกหัวถนนเลี้ยวซ้ายอำเภอหนองกี่เลี้ยวขวาอำเภอนางรอง เราจะกลับอำเภอหนองกี่เรา นี่ เลี้ยวซ้ายอำเภอหนองกี่ สายสองสี่ก็เป็นถนนสายหลักนะครับ โซนอีสานใต้นะ นี่แยกหัวถนน บ้านหัวถนน ไฟแดงแล้วไฟเขียว เราเลี้ยวซ้าย โอเค อ่าไปเดี๋ยวขอปั่นจักรยานก่อน เพื่อความปลอดภัยนะฮะ นี่ถนนสายหลัก รถออกปล่อยไฟแดงพอดีไฟเขียวพอดีนะข้างหลังรถเต็มเลยนะ ไป เพื่อความปลอดภัยเรา ไม่ได้ถ่ายนะ ไปกันต่อ ผ่านแยกสาขุดมาแล้วนะครับ นี่ ปั๊มพีทีสาขุด ปลอดภัย <laughs> อีกนิดเดียวถึงบ้านประมาณห้าหกกิโล ไปกันต่อ ถึงหนองกี่แล้วทุกคน ผ่านด่านช่างมาแล้วนะ ข้างหน้าก็จะเป็นบิ๊กซี แดดออกจ้าเลยตอนออกไปไม่มีแดดนะ นี่นะ บิ๊กซี หนองกี่ ถึงแล้วนะครับ เย็นนี้ก็ปั่นได้ห้าสิบกว่ากิโลนะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วเช็คไมล์อีกทีนึง ห้าสิบกว่ากิโล พอได้เหงื่อนะครับ ทุกคนถึงหนองกี่แล้ว